ในปี 2022 นี้เนี่ยมีเรื่องไหนหรือเทรนด์ไหนที่เราควรจะจับตามองบ้าง เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงทั้งหมด 6 เทรนด์ที่โบจะจับตามองเป็นพิเศษ เพราะโบคิดว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งแรงหรือไม่ก็มีข้อเสียอะไรบ้าง เราไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงเทรนด์ทั้งหมด 6 เทรนด์ที่โบกำลังจับตามองนะครับซึ่งแต่ละเทรนด์นั้นจะมีข้อดีหรือข้อเสียยังไง ระหว่างคลิปนี้โบจะพูดไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับหรือถ้าหากว่าอยากสนับสนุนโบก็สามารถกดให้ค่าขนมตรงนี้กับโบได้เลยนะครับแต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเทรนด์แรกที่โบอยากจะพูดถึงเลยนั่นคือเจ้าเทรนด์ของ NFT นั่นเองนะครับซึ่งทำไมโบถึงมองว่าเทรนด์ของ NFT นั้นมีโอกาสที่จะเติบโตแรงแบบก้าวกระโดดนั่นก็เป็นเพราะว่า NFT นั้นกำลังเชื่อมต่อเข้ากับโลกความเป็นจริงนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าช่วงหลังๆนี้เนี่ยมีหลายๆแบรนด์นะครับที่เริ่มจะทำ Product ออกมาเป็น NFT หรือว่าเริ่มจะเชื่อมต่อแบรนด์ของเขาเข้ากับโปรเจกต์ NFT นะครับไม่ว่าจะเป็น Adidas ที่เข้ามาป่าวประกาศ X กับเจ้า Bored Ape Yacht Club หรือว่าเจ้า Comic Punks หรือว่าเจ้า G Money เนี่ยก็มีเหมือนกันหรือจะเป็นแบรนด์ต่างๆ ที่เข้ามาซื้อที่ดินบน Sandbox อะไรอย่างนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเทรนด์ Metaverse เทรนด์ NFT เนี่ยมันเริ่มจะเชื่อมโยงกันแล้วนะครับงั้นสิ่งที่เราต้องจับตามองคืออะไร สิ่งแรกเลยก็คือความเสี่ยงนั่นเองนะครับทำไมแต่ละตัวมันถึงมูลค่าเยอะทำไมแต่ละตัวนั้นมันถึงมูลค่าดิ่ง เดี๋ยวโบจะมายก 2 ตัวอย่างให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เริ่มจาก Bored Ape Yacht Club กันเลยนะครับ NFT ที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็น Blue Chips อันดับ 1 ก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมูลค่าของเขานั้นก็แซง Crypto Punks ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทำไมมันถึงมูลค่าเยอะขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยก็คงจะมาจากพื้นฐานที่เขาเรียกกันว่า Community นั่นเองนะครับ การที่มันมี Community เนี่ยก็ทำให้เป็นแรงผลักดันให้โปรเจกต์นั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ และจริงๆแล้วเนี่ย Bored Ape Yacht Club ก็ถือเป็น NFT Profile Pictures ตัวแรกๆนะครับ ที่ปลุกกระแส NFT ที่เขาเรียกกันว่า PFP หรือว่า Profile Pictures นั่นเองนะครับ ก็อารมณ์แบบ Sandbox หรือว่า Decentraland ที่ปลุกกระแสที่ดิน Metaverse นั่นเองเนาะ เราจะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละเทรนด์มันจะต้องมีตัวอะไรสักอย่างที่มาปลุกกระแสมันนั่นเองนะครับ และ Bored Ape ก็เป็นตัวนั้นนะครับ และโบอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยกระแสที่มาแรงและ community ที่แข็งมากๆเนี่ย Bored Ape เนี่ยเขาก็แตกแขนงออกมาอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bored Ape Kennel ที่ว่าจะเป็นตัวหมา หรือว่าจะเป็น Mutant Ape นะครับที่จะเป็นเจ้าลิงที่กลายพันธุ์นะครับ ซึ่งแต่ละตัวนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาแจกให้ฟรีกับผู้ที่ถือ Bored Ape เลยนะครับแปลว่าถ้าหากว่าคุณถือเจ้า Bored Ape เนี่ยคุณก็จะได้รับ AirDrop พวกนี้ไปฟรีไปเคลมกัน แต่ว่าบางส่วนเขาก็มีขายแหละ ซึ่งมูลค่าของแต่ละอย่างนั้นมันก็พุ่งขึ้นมาเรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับ ตอนนี้ Maisie หรือว่าเจ้า Mutant Ape Yacht Club เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 15.6 Ethereum หรือเกือบๆ 2 ล้านบาทนะครับ ส่วนเจ้า Bored Ape ตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นไปประมาณราคาตัวละ 8 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ โหดมากเลยเนาะ หรือจะเป็นเจ้า Cool Cats เนี่ยที่ไม่ค่อยจะวิ่งไปไหนนะครับ เคยขึ้นไปสูงสูงก็ประมาณ 15 ETH นะครับ แต่ตอนนี้ก็หล่นอยู่ที่ประมาณ 11 นะครับทำไมโบถึงพูดถึงเหรอ ก็เพราะว่าโบถือไง <laughs> โอเคเนาะก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้ดอยนะครับซื้อมานานแล้วนะครับแต่ข้อควรระวังคืออะไร คือตอนนี้เนี่ยด้วยกระแส NFT ที่มันมาแรงเนี่ยมันก็เริ่มจะมีคนที่พยายามจะสร้าง Community หรือว่าสร้าง NFT ขึ้นมาเพื่อที่จะมา cash grab อย่างเดียวนะครับซึ่งเทคนิคที่เขาใช้เนี่ยมันเริ่มที่จะ advance มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากเราเข้าไปดูพวก YouTube ของฝรั่งเนี่ยเขาก็มีสอนกันเป็นคอร์สเลยนะครับเกี่ยวกับการทำ NFT ขาย ซึ่งส่วนตัวโบมองแล้วมันเริ่มจะออกแนวธุรกิจมากกว่า Community นะครับทำให้โบรู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้นี้มันจะเฟ้อนะครับส่วนใครที่ถือพวก Blue Chip อยู่เนี่ยก็กอดเอาไว้แน่นๆเลยนะครับมันเฟ้อแน่ๆนะครับแล้วไอ้พวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นตำนานนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ยงคงกระพันนะครับหลายๆคนอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับ Community แต่อย่าลืมนะครับว่าชิ้นแต่ละชิ้นนั้นมันมีแค่หมื่นชิ้นหรือว่าแค่ 5,000 หรือว่า 20,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับและคนที่อยากจะเข้าร่วม Community ก็มีอีกเป็นล้านคนบนโลกนี้เลยนะครับมาต่อกันที่พวกโปรเจกต์ที่แบบโอเค ราคาเรียกได้ว่าเละเหมือนกันนะครับก่อนหน้านั้นราคามันก็พอๆ Cool Cats นั่นแหละตอนที่โบซื้อนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ดูสิว่าแต่ละตัวมันก็ไม่ได้จะราคาสูง อันนี้คือไม่ได้โจมตีนะฮะแต่เราจะลองเข้าไป research ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์ทำไมมันถึงราคาดิ่งหลักๆก็จะเป็นสิ่งที่โบเรียกได้เลยว่า community ไม่ค่อยแข็งหรือว่า treat คนไม่ค่อยจะแฟร์อะไรอย่างนั้นนะครับขอไม่ลงลึกมากแล้วกันแต่ส่วนตัวจากที่โบประสบมาก็เจอมาแนวๆนั้นนะครับอ่ะแล้วอีกเทรนด์หนึ่งที่โบอยากจะพูดถึงเลยนั่นก็คือเทรนด์ DAO นะครับ DAO ทำไมมันถึงน่าสนใจนะครับเริ่มจากเรื่องแรกเลยเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับตอนที่โบพูดถึง NFT เนี่ยมันจะเป็น community centric หรือว่าเป็น community oriented มากๆนะครับที่จะเป็นตัวแปรที่ทำให้โปรเจกต์นั้นพุ่งขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ได้นะครับโดยตัวเหรียญนั้นก็เช่นกันหรือว่าโปรเจกต์ในอนาคตก็เช่นกันนะครับระบบ DAO นั้นเป็นระบบที่จะให้ความสำคัญกับ Community เป็นหลัก หรือว่ามีแรงผลักดัน หรือว่าทำให้ Community นั้นมีส่วนร่วมเป็นหลัก ซึ่ง DAO บางตัวนั้นเกิดมาเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าช่วยเหลือกันและกันนะครับยกตัวอย่างเช่น SOS หรือว่า OpenSea DAO หรือว่า Open DAO เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะแจกจ่ายเหรียญให้หลายๆคนเลยใช่ไหมครับโบมั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะได้รับ AirDrop เนาะโดยเฉพาะคนที่เข้ามาเทรด NFT บ่อยๆเนี่ยคงจะได้รับกันเยอะนะครับแล้วไอ้พวกเหรียญพวกนี้เนี่ยเขาก็บอกเลยนะครับว่าเขาจะแจกสัก 50%ให้กับคนที่เคยใช้งานเจ้า OpenSea อีก 50%หรือ 30%เนี่ยก็จะเก็บไว้แจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายโดนโกงบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าแต่ละตัวมันก็จะมีคอนเซปต์แปลกใหม่หรือแหวกแนวนะครับซึ่งบางตัวมันก็ไปไม่รอดหรอกเอาจริงๆมันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็สแปมนะครับบางตัวก็อาจจะแฝงโค้ดลับๆแปลกๆมาซึ่งในอนาคตโบมั่นใจว่ามันจะต้องมีอย่างนั้นแน่เพราะแน่นอนถ้าเกิดว่าโบทำเว็บหนึ่งขึ้นมาแล้วบอกว่าเอ้ยเราแจกเหรียญนะคุณเอาไปสิมาเคลมปุ๊บอ่ะก็โดนดูดเหรียญออกไปจาก MetaMask เลยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตนะฮะหรือเราจะมาดูอีกตัวที่เขาเรียกว่า LooksRare นะครับซึ่ง LooksRare เนี่ยมันแตกต่างอะไรจาก OpenSea เราจะเห็นได้เลยว่า OpenSea นั้นเป็น NFT Marketplace ที่ทำให้เราสามารถซื้อขาย NFT ได้แต่ว่า fee หรือว่าค่าทำธุรกรรมแต่ละอย่างเนี่ยอันนี้คือไม่ได้พูดถึงแก๊สนะครับมันจะมีส่วนต่างประมาณ 5%หรือ 2.5%ที่แบ่งให้กับแพลตฟอร์มซึ่ง OpenSea นั้นก็เป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่จะรับผลประโยชน์ไปโดยเต็มๆเลยนะครับส่วน LooksRare นั้นเขาจะแบ่งผลประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยให้กับทุกๆ คนที่มีส่วนร่วมในการเทรดหรือว่ามีการถือเหรียญ Look ที่เขาแจกให้นั่นเองนะครับซึ่งเหรียญของแพลตฟอร์ม LooksRare นั้นเขาก็แจกให้กับทุกคนที่เคยใช้งานเจ้าแพลตฟอร์ม OpenSea นั่นเองนะครับแปลว่าหากเพื่อนๆเนี่ยเคยใช้งานก็สามารถเข้ามาถือเหรียญหรือว่าเคลมเหรียญที่ได้เลยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าราคามันขึ้นไป เรื่อยๆนะครับไม่ได้ดิ่งอะไรมาก หรืออาจจะ FOMO ก็ได้แต่ส่วนตัวโบมองว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันทำดีเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลให้โบมาใช้งานเจ้า OpenSea นะเอาจริงๆ เพราะว่าเวลาโบใช้งานเจ้า LooksRare เนี่ยเวลาเทรดหรือว่าทำอะไรบางอย่างเนี่ยบางครั้งมันจะมีการให้ส่วนลดบ้างมันมีแจกเหรียญคืนให้บ้างนะครับซึ่ง reward แต่ละอย่างเนี่ยมันก็ดูเป็นการแชร์หรือแบ่งปันให้กับ community นั่นเองนะครับทำให้โบรู้สึกว่าเออเนี่ยเทรนด์ DAO มันน่าจะมาแน่นอนนะครับและจริงๆมันก็ยังมีอีกหลาย DAO นะครับบนโลกนี้เนี่ย DAO ที่สะกดว่า DAO นะครับหรือว่า Decentralized Autonomous Organization นะครับเอาง่ายๆมันก็คือรูปแบบ corporate governance แบบใหม่นะครับที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงเท่าๆกัน หรือว่าเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยงานช่วยเหลืออะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคอนเซปต์ในอนาคตเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับแล้วสิ่งที่โบอยากจะให้ดูต่อไปก็คือ Community ในโลกคริปโตนั้นมีความสำคัญมากๆนะครับในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น NFT ที่ชื่อว่า World Wide Web Land นะครับตอนนี้ floor อยู่ที่ประมาณ 1.6 Ethereum นะครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อกันตอนแรกราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.012 หรือเปล่าหรือว่า 17 หรือว่า 24 โบจำไม่ได้แล้วนะนั่นคือ floor ของราคาที่ดินที่มันถูกที่สุดนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นผืนละแสนกว่าๆเลยใครที่ติดตามโบเนี่ยโบก็เอาไปปล่อยกาวแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันมาซื้อตอนนี้ก็หลายๆคนก็คงได้เงินแสนละบางคนซื้อไปหลายอันก็ได้เงินล้านกันนะครับก็ยินดีกับทุกคนด้วยเอาเป็นว่าสิ่งที่โบอยากจะพูดเนี่ยก็คือว่าเจ้า World Wide Web Land เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมี community ของมันเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือการที่ไปเพิ่ม value หรือว่าเพิ่มคุณค่าให้กับโปรเจกต์อื่นๆทำให้เขาเนี่ยสามารถดึง community รอบตัวเขาเนี่ยมา support เขาได้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่า community นั้นมันสำคัญมากๆนะครับและตัวโปรเจกต์นี้เองก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดอยู่กับแค่การทำที่ดินหรือว่าเกมเล็กๆ น้อยๆนะครับตอนนี้เขามีเกมอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวโบจะเปิดให้ดูนะฮะนี่ครับ แบบชกต่อยมันคล้ายๆกับ Super Smash Bros อะไรพวกนี้นะครับเขาก็ทำออกมาเลยนะฮะแถมไม่มีเหรียญด้วยนะครับแต่ว่าในอนาคตโบคิดว่าไม่แน่นะครับไอ้โปรเจกต์นี้มันอาจจะมีเหรียญก็เป็นได้นะครับก็ถ้าหากว่าใครถือ land หรือว่าถือครองทรัพย์สินอะไรสักอย่างก็รอชมได้เลยนะครับอ๋อแต่โบขอกลับมาพูดเรื่อง OpenSea นิดนึงนะครับเกี่ยวกับข้อบกพร่องของมันก็คือว่าเราจะเห็นได้เลยว่าด้วยความที่มันมีความ centralized เนี่ยมันก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่มีคนในองค์กรเนี่ยเขาไป front run หรือว่าเข้าไป track data หรือข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปซื้อขาย NFT ก่อนชาวบ้านเขานะครับเหมือนกับว่าเฮ้ยเริ่มเห็น traffic เริ่มเห็นอะไรอย่างนี้แล้วว่าแนวโน้มมันเติบโตแน่ๆเขาก็เข้าไปซื้อก่อนแล้วก็เอามา list เทขายทีหลังนั่นเองนะครับแต่ว่าโอ้โหก็ทำกำไรแบบอื้อซ่าเลยนะครับแต่ตอนนี้เขาก็โดนไล่ออกหรือว่าลาออกไปเองแล้วนะครับแต่โบก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าการที่ LooksRare นั้นมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันจะหลีกเลี่ยงปัญหานั้นได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องติดตามรอชมกันนะครับมาที่เทรนด์ต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือเทรนด์ของ multi chain นะครับทำไมโบถึงคิดว่าเทรนด์ของ multi chain นั้นจะมา ก็คือวันก่อนเนี่ยโบเนี่ยได้มานั่งอ่านทวิตของคุณวิตาลิกนะครับที่เขาพูดถึงปัญหาของ cross chain และเขามองว่าอนาคตของคริปโตนั้นควรจะเป็นรูปแบบ multi chain มากกว่า cross chain นั่นเองนะครับ multi chain คืออะไร แล้วเบื้องลึกแล้วมันเป็นยังไงเอาจริงๆโบไปอ่านเนี่ยก็รู้เรื่องแต่ไม่สามารถเล่าได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าโบอ่านก็ไม่ได้เข้าใจแบบ 100%อ่ะก็ไม่กล้าพูดนะครับเผื่ออธิบายอะไรผิดๆไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้าใจผิดนะครับเอาเป็นว่าโบจะยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่มันเกี่ยวกับ multi chain ที่เพื่อนๆควรจะจับตามองไว้แล้วกันนะครับเริ่มแรกเลยก็คงจะเป็นเจ้า Cosmos นะครับที่มี IBC หรือ Inter Blockchain Connection ของตัวเองนะครับทำให้ blockchain ที่มี Smart Contract ของตัวเองเนี่ยสามารถเข้ามาเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันเป็น Network ข้างในนั้นได้นะครับก็สื่อสารกันได้แบบ seamless เลยนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่าเจ้า Cosmos นั้นไม่รองรับ EVM นะครับก็คือไม่รองรับพวก wallet ที่ใช้งาน MetaMask นั่นเองนี่คืออธิบายบ้านๆเนาะในอนาคตมันจะเป็นยังไงเบื้องหลังเป็นยังไงเพื่อนๆก็รอติดตามชมนะครับแต่มันก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า EVM Moss นะครับหรือว่า EV Moss นะครับก็จะมาเป็น EVM สำหรับเจ้า Chain Cosmos นั่นเองนะครับทำให้ Chain Cosmos นั้นสามารถเข้าถึง EVM หรือว่าทำให้ DApp ที่อยู่บนพื้นฐานของ EVM เนี่ยสามารถเข้าถึง Chain Cosmos ได้นั่นเองนะครับถามว่ามันน่าสนใจไหมมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่การที่คุณจะมีโอกาสเป็นต้นสายนั้นคุณก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามาทำกิจกรรมเข้ามานั่งทำ testnet แล้วก็รันพวก validator node นะครับซึ่งเพื่อนๆที่อยู่ใน Discord กลุ่มลับของโบรายปีเนี่ยในอนาคตโบก็มีแผนที่จะจัดทำคู่มือหรือว่าวิธีการทำพวกแบบนี้อยู่นะครับอันนี้ก็รอติดตามกันได้เลยเนาะส่วนใครที่สนใจจะเข้าร่วม Discord นั้นเดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้ในแท็บ Community ของ YouTube นะครับก็สามารถเข้าไปสมัครได้เลยตอนนี้โบกลับมาเปิดรับสมัครแล้วนะครับส่วนจำนวนคนที่โบรับก็จำนวนจำกัดนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 60% แล้วครับอีก 40% ก็เต็มแล้วเนาะโอเคไม่ขายของแล้วอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าจับตามองแน่นอนก็คือเจ้า Polkadot นั่นเองนะครับเป็นโปรเจกต์ Multi Chain ที่เรียกได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่มากๆนะครับตัวนี้ระยะยาวปังแน่นอนครับแต่ว่าตัวเหรียญนั้นไม่ได้มีจำนวนจำกัดนะครับก็คือมีอัตราเฟ้อตามปีนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถวัดมูลค่าที่แท้จริงได้ยกเว้นว่าคุณจะมานั่งคำนวณอัตราเฟ้อควบคู่กับอัตราการเติบโตอะไรเงี้ยมันวุ่นวายนะครับถ้าให้พูดจริงๆเนาะเพราะว่าเหรียญคริปโตเนี่ยแค่คิดถึงมูลค่าแท้ๆออกมาเนี่ยก็ยุ่งยากแล้วนะครับมาต่อที่เจ้า Moonbeam Network นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 11 นะครับที่โบอัดคลิปนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็คงจะสามารถเข้าไปหาเหรียญ Moonbeam หรือว่าเหรียญ Glimmer บน Binance ได้เลยนะครับแต่ราคา private sale อยู่ที่ประมาณ 0.25 นะครับไม่รู้มันขึ้นไปเท่าไหร่นะฮะอาจจะ 20 กว่าแล้วหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> โคตรกาวนะครับมาต่อกันที่อีกโปรเจกต์หนึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวที่ชื่อว่า Astar Network นะครับหรือแฟนๆที่ชื่นชอบเหรียญ Near เนี่ยก็สามารถเข้ามาดูเจ้าเหรียญ Aura ได้นะครับเป็นตัวที่ทำให้ Near นั้นรองรับ EVM ได้นะครับโดยรวมนั่นก็คือโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ Multi Chain ที่โบอยากให้เพื่อนๆจับตามองหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆที่โบเองรู้สึกลงทุนระยะยาวแล้วโล่งใจสบายใจนะครับมาต่อกันที่เทรนด์ของ Metaverse นะครับโดยตัวที่โบจะมาพูดถึงตัวแรกก็คงจะเป็น Sandbox นั่นเองทำไมโบถึงมาพูดถึงเจ้า Sandbox เพราะว่าจริงๆแล้ว Sandbox หรือว่า Decentraland เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มหรือโปรเจกต์เกมที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเทรนด์ของ Metaverse นั่นเองโอเคเราไม่พูดถึงเจ้า Facebook หรือบริษัท Meta ที่อยู่ๆก็มาทำเกี่ยวกับ Metaverse แต่ว่าเหรียญโปรเจกต์ที่มันบูมขึ้นมาในช่วงกระแส Metaverse เนี่ยก็ตัวหลักๆที่ดึงกระแสตัวแรกเลยก็คงจะเป็นเจ้า Sandbox ใช่ไหมครับกับเจ้า Decentraland หลังจากนั้นก็จะเป็น Gala Game ที่จะออกมาในเชิงของ Universe ของตัวเอง เรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายเกมของตัวเองนะครับอันนี้ก็มาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่าในเครือข่ายของเขาเองก็สามารถ cross ไป cross มาก็จะเรียกว่าเป็น Metaverse มันก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่านิยามของเขาว่า Metaverse เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงนะครับยกเว้นว่าคุณจะมาเรียกอะไรว่าอะไร นิมิตนิมิตนะอัตยานิมิตที่ว่าศัพท์ไทยก็ทำกันอันนั้นตลกนะครับโอเคแล้วสิ่งที่เพื่อนๆควรจะจับตามองเกี่ยวกับ Metaverse ตอนนี้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง NFT แล้วก็ branding NFT ที่จะเข้ามาผสมผสานกับเจ้า Metaverse นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยโบมองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ value หรือว่ามูลค่าของทรัพย์สินแต่ละอย่างนั้นมัน overprice มากๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละอย่างนั้นมูลค่ามันพอมันเข้ามาใหม่คนก็จะ FOMO กันแต่สุดท้ายเนี่ยพอเขาเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเสื้อเรามันก็คือเสื้อในดิจิตอลมันก็ควรจะราคาเท่ากันเปล่าว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวโบรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปแบบ peak ๆเลยแล้วมันก็จะดิ่งลงมาเรื่อยๆอันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะครับโบไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่โบรู้สึกว่าอะไรที่เป็น NFT asset เนี่ยมันก็จะมีคุณค่าของมันไปในอีกรูปแบบนะครับเมื่อมันมาผสมผสานกันเนี่ยช่วงแรกมันจะรู้สึกมีคุณค่ามากๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันไม่ได้มีความพิเศษขนาดนั้นทุกๆอย่างทำเหมือนกันหมดทุกๆแบรนด์ทำเป็น NFT กันหมดคุณค่ามันก็จะเฉยๆครับยกตัวอย่างเช่น NFT ของ Pepsi อะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วโบบอกเลยว่าให้มาทำ NFT ให้ตายไงคุณค่ามันก็อยู่ที่ Community นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่มาเป็นแบรนด์มาทำ NFT ไม่ได้จะแย่นะครับเพราะเขาก็มีฐานลูกค้าของเขาก็มีกำลังซื้อของเขาในอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็มีนักสะสมอะไรเงี้ยก็น่าสนใจไปอีกแนวหนึ่งนะครับอีกเทรนด์หนึ่งที่โบอยากจะพูดถึงนั่นก็คือเจ้า GameFi นะครับถามว่าทำไมโบถึงมาพูดถึง GameFi ไม่ได้จะเชียร์หรืออะไรขนาดนั้นนะครับจริงๆจะมาเตือนนะครับว่าเกมมันเกลื่อนมากๆนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้คือ Twitter play to earn net นะครับเกมเดี๋ยวนี้เกิดออกมาแบบเยอะมากๆแบบเกลื่อนมากๆนะครับเรียกได้ว่าปั๊มขึ้นมาเพื่อแบบขโมยเงินคนหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้กล่าวหาไม่ได้อะไรนะครับอันนี้คือโบพูดเฉยๆในมุมมองของโบโบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเฟ้อมากนะครับแต่ถามว่าโบยังจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอีกไหมก็ทำแน่นอนครับเพราะว่าสิ่งที่โบทำเนี่ยมันก็คือการลงทุนในต้นสายนั่นเองถ้าเกิดเราได้เป็นต้นสายมันก็ยังมีโอกาสทำกำไรอยู่นั่นเองแต่โบจะไม่ไปโอบกอดตัวใดตัวหนึ่งไว้นานๆยกเว้นว่าโบจะมั่นใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ venture capital ที่ลงทุนในเขาหรือว่าจะเป็นเรื่องของ roadmap ของตัวเกมเนี่ยอันนั้นเราก็ต้องดูหรือว่าศึกษากันเอาเองนะครับอันนี้เดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเกมตัวหนึ่งที่โบเคยเข้าไปลงทุนนะฮะตอนนี้เละเป็นขี้ครับเละแบบขี้จริงๆฮะเรียกได้ว่าลง 3,000 ดอลเหลือ 300 ดอลมันเละประมาณนั้นเลยนะฮะโอเคก็อยากจะเตือนเพื่อนๆเฉยๆว่าระมัดระวังกันด้วยนะครับงั้นเรามาต่อที่เทรนด์สุดท้ายที่โบอยากจะพูดถึงและก็คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นนั่นก็คือเทรนด์การเป็นต้นสายนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเลยว่าการที่เราจะมาเป็นต้นสายได้นั้นเราต้องรู้จักการลงทุนบน IDO Launchpad ต่างๆนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Launchpad ช่วงหลังเนี่ยมันเฟ้อมากๆโปรเจกต์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มฉลาดเริ่มที่จะเข้าหา Launchpad บ้างซึ่ง Launchpad ดีๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยรับพวกโปรเจกต์ที่แบบไม่ค่อยดีหรือไม่ KYC หรือว่าเป็นโปรเจกต์นิรนามหรอกนะครับแต่ว่ามันก็เริ่มมี Launchpad หลายๆตัวเกิดขึ้นซึ่ง Launchpad พวกนั้นเนี่ยเขาก็จะรับพวกโปรเจกต์ที่แบบก้ำกึ่งบ้างมีแนวโน้มโตแต่ก็ไม่มั่นใจเนี่ยทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมาตกอยู่กับนักลงทุนนั่นเองนะครับซึ่งในอนาคตนักลงทุนก็จะเริ่มที่จะหมดความเชื่อมั่นใน Launchpad เหล่านั้นนั่นเองนะครับทำให้โบรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ Launchpad พวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปไม่รอดนะครับสุดท้ายก็อาจจะต้องมาหวังพึ่ง ระบบ centralized นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า copper launch นะครับ ซึ่งไอ้ copper launch เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเป็นต้นสายได้แบบแฟร์ๆนะครับ แต่เอาจริงๆ มันก็ยังมีความไม่แฟร์อยู่ลึกๆ ซึ่งถ้าให้โบพูดเนี่ยมันจะยาวมากๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปติดตามในไลฟ์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวโบจะพูดเชิงลึกอีกก็ถ้าหากว่าโบลืมพูดก็อย่าลืมเตือนนะครับ โอเค อ่ะ งั้นถามว่าปัญหานี้มันจะมาแก้ได้ไง ชั่วคราวนะครับ โบคิดว่าเทรนด์ IEO หรือว่าเทรนด์ที่คุณถือเหรียญของ Exchange เนี่ยจะมานะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยโลกคริปโตตอนนี้ก็ยังหนีไม่พ้นความ centralized อยู่ดี หรือว่ายังหนีไม่พ้น exchange นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นต้นสายแน่นอนว่าตัวเลือกแรกเลยก็คงจะเป็นเจ้าเหรียญ BNB นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า BNB ตอนนี้ณวันที่โบทำคลิปเนี่ยก็กำลังจะเปิด Launchpad ของเจ้าเหรียญ League of Kingdom นะครับ เป็นเกมที่แบบโอ้โห เรียกได้เลยว่ามาในรูปแบบที่เรียกว่าสูบเงินมากๆนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้เนี่ยรู้เลยนะครับว่าหมดกันไปเป็นล้านก็มีนะครับและถ้าหากว่าคุณรู้ว่าคุณเล่นแล้วได้ตังค์เนี่ยมันจะหมดกันไปเท่าไหร่นะครับ รอชมเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็นเจ้าเหรียญ FTX นะครับทำไมโบถึงมองว่า FTX มันมีโอกาสโตเริ่มแรกเลยนะฮะ FTX มันมีการ burn แบบ weekly เลยนะฮะ แล้วในอนาคตเนี่ยจากที่โบดู performance ของ IEO ของเจ้าแพลตฟอร์ม FTX เนี่ยโบก็พูดได้เลยว่าเอ้ยมันก็โหดอยู่นะ ยกตัวอย่างเช่น Star Atlas นะครับ แต่ว่ามันก็มีตัวที่ไม่ค่อยโหดเช่นกัน แต่ส่วนตัวเนี่ยโบรู้สึกว่าเจ้า Exchange FTX เนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ไกลเหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้า IEO ตัวอื่นๆบน Exchange อื่นก็จะมีเจ้า Huobi Prime List อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นเจ้า Gate.io ก็ได้ แต่ส่วนตัวโบรู้สึกว่าเออ Gate.io มันดูแบบมันดู list มั่วไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดคนละอย่างก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปกันได้เลยนะครับ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โบโบด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ และเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถกดปุ่มจอยให้ค่าขนมตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่ม Member Discord เนี่ยก็ลองหารายละเอียดในแท็บ Community ตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวโบจะมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ งั้นสรุปเลยนะครับว่าเทรนด์วันนี้เราพูดอะไรไปบ้างเผื่อเพื่อนๆฟังนานแล้วจะลืมนะครับ เริ่มจาก NFT และความเสี่ยงของเขานะครับ การที่คุณจะดูว่ามันจะโตยังไง Community คือสิ่งสำคัญนะครับ และเทรนด์ DAO นะครับทำไม DAO ถึงน่าจับตามอง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า commu จ๋าๆนั่นเองนะครับ ไม่ได้มีใครได้ผลประโยชน์เพียงผู้เดียวนะครับ เป็นการช่วยเหลือกัน บาง commu DAO เนี่ยก็ไม่ได้มีเหรียญไม่ได้มี NFT ด้วยซ้ำนะครับ เกิดมาเพื่อช่วยเท่านั้นเองครับ ซึ่งเทรนด์ปีนี้สิ่งที่โบอยากจะย้ำก็คือ community is key ครับ เรียกได้ว่า commu นั้นสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ หลังจากนี้เราจะเห็นโปรเจกต์กากๆหรือว่าไม่ค่อยดีเกิดขึ้นมามากมาย แต่สิ่งที่เขา fake ไม่ได้ก็คือ community นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่อีกเทรนด์ก็คือเทรนด์ multi chain นะครับ ก็สามารถเข้าไปไล่หรือว่าเข้าไปดูศึกษาตัวที่โบพูดไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าเทรนด์ Metaverse ที่จะมี NFT กับแบรนด์เกิดขึ้น แต่มุมมองของมูลค่าในตัวนี้เนี่ยก็ต่างคนต่างคิดเนาะส่วนตัวโบคิดว่าเออมันจะ FOMO มากๆ และสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาอยู่ที่จุดที่ควรจะเป็น และไอตัวที่เป็น blue chips หรือว่าเป็น NFT ของมันโดดๆ ที่ไม่ได้มี physical merchandise หรือว่าในอนาคตจะมีเนี่ย ก็อาจจะมีคุณค่ามากกว่าพวกแบรนด์ที่มี physical อยู่แล้วแล้วมาทำ NFT นะครับอ่ะแล้วก็GameFi เนี่ยก็ระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะส่วนอีกเทรนด์หนึ่งก็คงจะเป็นเจ้าเหรียญ exchange ที่โบมองว่าหลายๆ คนคงอยากจะเป็นต้นสาย แต่สักวันหนึ่งคงจะเริ่มหมดความเชื่อมั่นในเจ้า Launchpad ที่ไปหยิบอะไรมาไม่รู้ให้คนกินนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ